พี่แชมป์กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่เราโพสต์ไปเนอะที่ผ่านมามันคือยังไงที่ไปที่มามัน
อ่ะเรื่องเรื่องคดีลูกหนี้ก่อนเป็นยังไง
อ่าก่อนอื่นผมขอ
ชี้แจง
ชี้แจงก่อนเพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดคือเรื่องนี้กับเรื่องที่คุณพ่อเคยรถชนนะครับในอดีตที่ผ่านมาคนละเรื่องเลยนะครับผมเป็นเป็นคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้คือคุณพ่อผมป่วยเป็นมะเร็งครับครับผมระยะสุดท้ายครับ ใช่ใช่ครับผมผมก็ ค่อนข้างค่อนข้างเครียดนิดนึงครับช่วงนี้ครับผมครับแล้วก็ผมก็เลย ต้องต้องขายสิ่งที่แบบเรารักครับครับเพื่อเอาเงินมามาเตรียมไว้เพื่อจะรักษาคุณพ่อครับ ใช่ใช่
อันนี้อันนี้เป็นรักตัวตรวจเจอตอนไหนยังไงบ้าง
ตรวจเจอคือตอนแรกอ่ะคุณพ่อปวดหลังครับปวดหลังบริเวณคอเนี่ย ครับแล้วก็ ปวดมาเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่หนักมากแล้วอยู่ๆอ่ะ มันเหมือนแบบอยู่ๆก็หนักมากขึ้นมาเลยครับเหมือน ใช่ก็เลยไปตรวจจะไปผ่าที่ว่าเป็นกระดูกทับเส้นประมาณนี้ครับแล้วก็มาตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลครับ ครับผมแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อมีก้อนเนื้อที่ปอดครับผมแล้วก็ไปเจาะก้อนเนื้อไปตรวจตาม step นะครับ แล้วก็ได้ได้ผลว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งครับผมก็คือตอนนี้มะเร็งก็อยู่ในขั้นไม่เรียกว่าขั้นสุดท้ายดีกว่าเรียกว่าขั้นลุกลาม
มันมัน
ครับแพร่กระจาย
เป็นมะเร็งส่วนไหน
ที่ปอดครับมะเร็งที่ปอดแล้วก็แพร่กระจาย
แต่มันลาม
ก็คือกระจายแล้ว
ไป ที่ที่ที่บริเวณกระดูกคอครับ
กระดูกสันหลัง
ใช่ใช่ก็เลยทำให้ปวดมากครับ
อ่ะพี่ขอถามจากอุบัติเหตุครั้งที่แล้วจนมาตรวจเจอมะเร็งมันใช้ระยะเวลากี่ปี
ครั้งที่แล้วอุบัติเหตุตอน
หกสาม
ปลายปีสองพันยี่สิบ
หกสาม
ครับผม แล้วก็เพิ่งเพิ่งตรวจเจอก็คือต้นปีที่ผ่านมาเลยครับครับผม
อืมอืม
ก็ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ ประมาณสามปีครับ
อืมตอนนี้สุขภาพคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
ก็เออ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ขอขออนุญาตถามคุณหมอเขาบอกว่าอาการหรือต้องดูแลกันยังไงอะ
ใช่ใช่
ต้องรักษายังไง
หลังจากนี้
ก็ตอนนี้ก็ คือ อยู่ที่ขั้นตัดสินใจครับว่าว่าคุณพ่อจะรักษาต่อไหมครับ เพราะว่า บางวันคุณพ่อก็ใจสู้ว่าแบบเออเราจะยอมไม่ได้นะครับผมก็ลุกขึ้นมาทานข้าวแล้วก็เดินเล่น สวนหน้าบ้านนะครับแต่ว่าบางวันก็คือค่อนข้างค่อนข้างห่อเหี่ยวครับผมก็คือนอนทั้งวันแล้วก็ไม่ค่อยทานข้าวครับ
อันนี้รักษาตัวอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
ซึ่งตอนนี้คือแชมป์มีมีการตัดสินใจไว้คร่าวๆไว้ยังไงบ้าง
คือตอนเนี้ย คุณพ่อผลตรวจเลือดมาครับก็คือร่างกายยังแบบไม่แข็งแรงพอที่จะให้คีโมครับ
อืม
ใช่ใช่ก็ก็ต้องก็ต้องให้คุณพ่อทานข้าวเยอะ
อืม
ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วไปตรวจใหม่ครับ
อืมอืม
ครับแต่ทีเนี้ย
ซึ่งเรา
ครับ โทษทีนะครับ
ไม่เป็นไร
แต่ทีเนี้ยผมก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณพ่อครับ
อืมอืม
เพราะว่าเขาปวดมากจริงๆแบบปวดจนแบบต้องให้มอร์ฟีนที่เป็นเม็ด
อืม
ครับแล้วถ้าผ่านไปแป๊บนึงแล้วยังไม่หายก็ต้องให้มอร์ฟีนที่เป็นน้ำ
อืมในส่วนของคนรอบข้างกำลังใจให้กันยังไง บ้างกับคุณพ่อด้วยและกับครอบครัวเราเองด้วย
ครับก็ ก็ เออก็พยายามเวลาเข้าบ้านก็เราก็ทำตัวเหมือนเดิมครับก็พยายามแบบ
ไม่หดหู่ให้ท่านเห็น
กระตุ้นนะครับกระตุ้นตัวเองให้แบบกระปรี้กระเป๋าแล้วก็แบบสดใสอะพี่แล้วคุณพี่ผมมีพี่สาวสองคนทั้งสองคนก็ทำเหมือนกันครับแล้วก็พยายามเออหาวิธีการต่างๆมาบอกให้คุณพ่อทานข้าวแล้วก็ให้ออกจากบ้านไปเดินเล่นครับเขาชอบทำสวนชอบขับรถชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามพาเขาไปนั่งรถเล่นเลย
อย่างค่ารักษามันเยอะขนาดไหนพี่
อะไรนะครับ
ค่ารักษาเยอะขนาดไหน
ค่ารักษา
เยอะเยอะเยอะครับเพราะว่า
ถึงที่เราจะต้องแบบหา
เออมันมียาตัวหนึ่งแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดว่าใช้ยาตัวนี้ผลข้างเคียงมันจะน้อยกว่า
ที่สุด
คีโม
น้อยกว่าคีโมใช่ใช่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องอยู่ที่ร่างกายแล้วก็จิตใจคุณพ่อว่าเขาพร้อมไหมแต่คือยาตัวนี้ต่อหนึ่งโดสมันมันสูงมากพี่ ค่าใช้จ่ายต่อโดสมันสูงมากซึ่งซึ่งต้องใช้แบบเป็นคอร์สเลยครับครับผมก็เลยต้องเตรียมทุกอย่างไว้ก่อน
ซึ่งหนึ่งพอประมาณคร่าวๆไหมคะประมาณหกหลัก
หลักล้าน
แบบ
ตอนหนึ่งเข็มอะครับตอนหนึ่งเข็มหกหลักครับพี่
อ่า
ซึ่งต้องใช้กี่เข็มยังไม่ทราบ
เอออันนี้คุณหมอเขายังไม่บอกครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าคือผมมีรุ่นพี่ที่เป็นหมอเขาบอกว่าโหเตรียมไว้เลยแชมป์อะไรอย่างเงี้ยเตรียมพร้อมไว้เลยดีกว่า
อืม
ทีนี้ในส่วนของคดีของคุณพ่อคือจบไปแล้วใช่ไหม
อ่าคดีที่อุบัติเหตุเมื่อปีสองพันยี่สิบจบแล้วนะครับ
อืม
คู่กรณีได้จ่ายค่าชดเชยอะไรตามศาลสั่งอะไร
ใช่ใช่ครับทุกอย่างคือจบแล้วเขารับผิดชอบทุกอย่างแล้วครับ
แล้วแต่ทีนี้คดีใหม่ที่แชมป์เพิ่งฟ้องไปอันนี้คือยังไงลูกหนี้
อืมเออติด
อันนี้คือเป็นเขาผิดสัญญาปณีประนอมยอมความครับอ่าใช่ครับแล้ว ผมก็ ทวงทวงทวงครับแล้วเขาก็เหมือนกับผัดไปเรื่อยๆครับผมก็เลย เออก็เลยมีการทำสัญญาปณีประนอมยอมความขึ้นมาครับทางทางเขานะครับแล้วก็เขาก็
อืม
มีการเซ็นสัญญาปณีประนอมยอมความครับแล้วทีนี้พอเซ็นปั๊บ เขาก็ยังไม่มีการจ่ายเงินมาตามสัญญาครับครับผม
ค่ะ
ใช่ผมก็เลยปรึกษาพี่ทนายตั้มครับผมครับ
อ่าขอถามไหมคะระยะเวลาที่ที่มันขาดหายไปที่เขาไม่ยอมจ่ายนี่ประมาณเท่าไหร่
เขายืมไปตั้งแต่ตอนไหน
ผมผมทวงมาหลายเดือนเหมือนกันนะครับทวงมาหลายเดือนเหมือนกัน
อืม
ทวงมาสักพักเลยครับนานนานเป็นเป็น
เขาอ้างยังไงบ้าง
แล้วอย่างตัวเลขมันกี่หลักอะครับผม
ตัวเลขเจ็ดหลักครับพี่
อืม
ซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่เราต้องใช้จริงๆ
ใช่ครับซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่แบบคือบ้านผมมาต้องบอกก่อนว่ามีคนแก่อยู่หลายคนพี่ครับเออมีคุณยายครับคุณแม่ครับแล้วคุณพ่อตอนนี้คุณแม่ก็เหมือนกับไปตรวจร่างกายครับแล้วก็เจอ ก้อนเนื้อในปอดอีกคนนึงเมื่อเมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า
เออ
ก็กำลังเจาะก้อนเนื้อนี้แล้วก็ตรวจว่าเป็นเป็นหรือเปล่าเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นครูครับแล้วก็ใช้ชอล์กมาทั้งชีวิตอะครับ
ไปดูว่า เชื้ออะไร
อืมอืม
เขียนกระดาน
ไอ้ในในเรื่องเงินส่วนส่วนเงินพอเราโพสต์ไปแล้วเขาได้ติดต่อมาไหมหรือว่าเขา
ซึ่ง
เออ อันนี้ให้ให้เป็นเรื่องของทางทางศาลใช่ใช่ครับที่ผมผมต้องขออภัยด้วยเพราะผม
อ่า
อ่ะ
เอออาจจะพูดไม่ได้เยอะเพราะว่า
มันในสำนวนคดี
มันยังอยู่ในขั้นตอน ใช่ใช่ครับอยู่ขั้นตอนศาล
ก็คือดำเนินตามทางตามกฎหมาย
ซึ่งแต่
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งหมดเลย
แต่แต่พี่แชมป์อยากบอกอะไรเขาไหมเพราะว่าเออเราเออ
หรือเราได้คุยกับเขาไหม
แล้วตอนนี้เราได้คุยกับทางคู่กรณีเราบ้าง
ก็ถ้าถ้าอยากบอกได้พี่ผมก็เหมือนใน
รีโพสเลย
โพสต์เลยครับพี่คืนเงินผมเถอะครับคือผมมีเรื่องต้องใช้เงินจริงๆครับคือ
เออ
ถ้าถ้าคุณแม่ผมตรวจเจออีกคนหนึ่งพี่มันมันก็มันก็ต้องเตรียมมาเยอะพี่
อืม อืม
ครับ
ซึ่งขอโทษนะคะตอนนี้ภาวะการที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ที่บ้านก็ ถ้าถามว่าเออโอเคไหมผมก็ยังมีงานอยู่ครับ
อืม
ก็ ก็ก็ตอนนี้ก็ยังแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งพี่แต่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ที่มันต้องใช้เป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นมาครับ
เราก็ไม่พอ
ใช่ครับก็คงต้อง ต้องต้องต้องหาให้ได้
อย่างสามพี่น้องจะต้องคุยยังไงกันบ้างเพราะว่าตอนนี้แชมป์ก็เป็น
เสาหลัก
เออสาวหลักก็เป็นผู้ชายคนเดียวที่แข็งแรงที่สุดมันต้องคุยหรือต้องให้กำลังใจกับพี่สาวสามคน
เออก็เป็นการกระทำมากกว่าพี่ก็แบบเออก็บอกว่า คือก็บอกว่าพวกเองต้องจะคุยกันเองเองกับเราเงี้ยครับพวกเองต้องห้ามห้ามดาวให้พ่อเห็นเออห้ามแบบห้ามซึมห้ามอะไรนะทำทุกอย่างให้มันปกติครับผมแล้วก็แล้วก็คุยกันมากขึ้นกอดกันมากขึ้นครับให้กำลังใจมากขึ้น
แชมป์มีถามตัวเองไหมว่าในช่วงที่ผ่านอีกสามสี่ปีที่ผ่านมามันเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้นมัน
ไหวไหม
ถามถามพี่ผมถามตัวเองบ่อยมากว่า
อืมยังไงบ้าง
หลังโควิดมาทำไมแบบ
เกิดอะไรขึ้นกับเรา
ทำไมชีวิตเล่นผมแรงจังครับตั้งแต่ ตั้งแต่คุณพ่อผมรถชนครับแล้วก็มาคุณยายผมล้มขาหักผมมีคุณยายสองคนครับผมยายผมล้มขาหักหนึ่งคนและอีกคนนึงก็ก็จากไป สองปีที่แล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแบบคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งแล้วนี่คุณแม่ก็
รอลุ้น
กำลังลุ้นอยู่ว่าเป็นหรือเปล่าแบบห้าสามสี่ปีนี่คือห้าหกเรื่องไง
อืมอะไรที่ทำให้เรามีสติ
ทุกครั้งที่
กำลัง
แล้วมีกำลังใจ ทุกวันนี้
ก็คนที่บ้านนี่แหละครับคนที่บ้านผมโชคดีที่ว่าครอบครัวผมค่อนข้างแบบ ค่อนข้างสามัคคีมากครับทั้งทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝั่ง ญาติฝั่งแม่ญาติฝั่งพ่อทุกคนจะสามัคคีหมดเลยครับทุกคนก็เหมือนกับเขาให้กำลังใจกัน
ทุกครั้งที่เข้าบ้านมันจะต้องบอกตัวเอง เพราะว่าพอเข้าไปแล้วเออ
แม้แม้จะเหนื่อยมาจากอะไรเหนื่อยมาจากงานแต่พอเปิดประตูเข้าบ้านไปคือมันจะต้องแบบพุชตัว
เออ
แข็งแรง
เองให้ตัวเอง
ครับคือมันเป็นอย่างนี้เลยพี่สมมติว่าเดินเข้าบ้านจอดรถปั๊บมันจะไม่ได้ลงรถเลยที่มันต้องแบบ
ฮึบหนึ่งที
ใช่ต้องฮึบหนึ่งทีแบบหนักๆเลยครับแล้วก็บอกตัวเองว่า ห้ามดาวเด็ดขาด ครับแล้วก็เข้าบ้านแล้วก็เอ๊ทุกอย่างปกติ
มันมี
แบบ
แสดงว่าก่อนที่ลงจากรถมันต้องเป็นเคยมีร้องไห้เลยเนาะ
จังหวะ
โอ้โหบางทีก็ขับรถไปก็มีครับมีมีมี บางทีเออเล่นละครแล้วสมาธิหลุดก็มีเพราะว่ามันเป็น
กังวล
ใช่มันกังวลมันกังวลแล้ว คือบ้านผมมีกล้องวงจรปิดผมผมก็ดูทั้งวันไม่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 อันเป็นทำอะไร
แต่แต่เราเข้มแข็ง
ยังไหวอยู่
ไหวไหวพี่ไหว
อืม
ไม่ไหวไม่ได้
ต้องไหวใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไหวไม่ได้ไม่ไหวไม่ได้
อืม
โอเคนะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณครับพี่พี่ครับขอบคุณครับ